ช่วง ลมหายใจแห่งสติ
หายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ให้เราตั้งกระดูกสันหลังให้ตรง ปล่อยไหล่สบายๆ หัวคิ้วไม่ขมวด เด็กๆจะยืนเดินนั่งนอน แล้วลองยกรอยยิ้มน้อยๆอยู่บนใบหน้าของเรา หายใจเข้า อ่อนโยนก็รู้ กายอยู่นี่รู้ ใจอยู่นี่ก็รู้ รู้ทันกาย รู้ทันใจ รู้ทันกายใจ เรียกว่ารู้ทันปัจจุบันขณะ ปัจจุบันขณะเป็นเวลาที่ประเสริฐของเรา ชีวิตที่สัมผัสได้จริงคือปัจจุบันขณะ เคารพชีวิต คือเคารพกายใจของเราที่สมดุลที่สุดในปัจจุบันขณะ อ่อนโยน และผ่อนคลาย ในทุกลมหายใจที่สัมผัสได้จริง อดีตจบแล้ว อนาคตไม่แน่ แต่ปัจจุบันขณะเป็นของจริงของเรา ใช้ปัจจุบันขณะอย่างเคารพชีวิต สงบเย็นอยู่ในปัจจุบันขณะ เราจะเห็นพลังแห่งการเป็นประโยชน์ ซึ่งเป็นปัญญาของเรา หายใจเข้าสงบเย็น และหายใจออกเป็นประโยชน์ ด้วยหัวใจของโพธิสัตว์ กับสารคำขวัญของสมเด็จพระสังฆราช ให้เด็กๆมีอัตถจริยา คือมีหัวใจที่จะรับใช้ใครได้บ้าง จึงขออนุโมทนาต่อบุคคลที่ทำงานเรื่องเด็ก และเด็กๆเป็นของขวัญของแผ่นดิน ทุกๆวันจึงเป็นวันของเด็ก สงบเย็น เป็นสุข พ้นทุกข์ร่วมกัน ธรรมสวัสดีค่ะ